ผมเดาว่าอาจจะไม่ใช่หินสีธรรมดา อาจจะเป็นเพชรดิบ
เพชรดิบ
มันไม่ยอมปล่อยนีนี่แน่จนกว่าจะได้เพชรดิบคืน
การที่พวกมันจะเข้าหานินนี่คงไม่สุ่มสี่สุ่มห้าโผล่เหมือนเดิมอีกแน่ ฉันว่าเราต้องตั้งธงเอาไว้ ว่าทุกคนที่เข้าหานินนี่ในช่วงเวลานี้ อาจจะเป็นพวกตีโต้หรือไม่ก็ตีโต้ซะเอง
แล้วแกเอาไง
ผู้จัดการคนใหม่ของนินี่ปูม้าค่ะ
character ของปูมาก็คือสายวายชายชอบชาย
ไอ้กัน นักข่าวมา คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
มาจบตรงนี้ได้ไงวะเรา
ทำของใส่ให้เธอจงมารักกัน เป็นของดีทั้งนั้นที่
เป็นแฟนกันนะครับ
ไอ้นายภูริเนี่ยไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่คุณคิดหรอก
ถ้าคุณอยากจะให้ฉันเลิกยุ่งกับเขา คุณก็บอกฉันมาสิ ว่าคุณต้องการฉัน
งานอย่างผมมันรักใครไม่ได้หรอก อย่าเริ่มเลย คุณจะได้ไม่เจ็บ
ที่เคยบอกว่าพยายามจะลืมให้หมดพยายามจะลบได้แล้วมันก็พังทุกครั้งที่เธอทักมา